ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาดูดวงไพ่ยิปซี Pick a deck อ่า มาเลือกการ์ดกันเช่นเคย หัวข้อวันนี้คือเนื้อคู่ของเราเป็นคนยังไงกันนะ แล้วก็ประกอบอาชีพอะไร อ่า น่าสนใจนะครับ ก็มาลุ้นกันกับไพ่สามกองเหมือนเดิม ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเลือกไพ่เลือกการ์ดเนี่ยผมจะให้ช่องทางติดต่อไว้นะครับ ไลน์ Motto เก้าห้า คือช่องทางหลักเลยนะครับสำหรับดูดวงส่วนตัว ค่าครูก็ตามศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ ส่วนช่องทางที่จะให้เพิ่มไว้ก็คือ Facebook Page นะครับ Page ชื่อ Motto Creator นะ ชื่อเดียวกับ YouTube เนี่ย เออ ก็จะเป็นที่รวมผลงานต่างๆของผมหลากหลายเอาไว้ รวมถึงดูดวงด้วยนะ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายส่งข้อความหากันได้ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ถนัดใช้ ไลน์ หรือว่าอาจจะถนัด Facebook อะไรก็แล้วแต่ ผมเลยตัดสินใจเพิ่มช่องทางให้ ไลน์ ยังคงใช้นะ ไลน์ ยังใช้เป็นหลัก ไลน์ Motto เก้าห้า คือช่องทางหลักทักมา เออ ค่าครูก็อย่างที่บอกว่าตามศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ ส่วน Facebook Page เนี่ยเป็นช่องทางสำรองสำหรับคนที่อยากเป็นเพื่อนกัน อยากจะมา Follow ติดตามชีวิตกัน มาดูผลงานอื่นๆของผมกันอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็สามารถส่งข้อความส่วนตัวหากันได้ โอเค ในกรณีที่คุณอาจจะไม่ถนัด ไลน์ หรือว่า ไลน์ เดี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ถือว่าเป็นช่องทางสำรอง ช่องทางหลักคือ ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางสำรองคือ Facebook Motto Creator และที่แน่ๆก็คือช่องคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube นี้นี่แหละ ที่สามารถพูดคุยกันได้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ ไม่ชอบไม่ว่ากัน แล้วแต่ เออ ที่นี่ฟรีสไตล์อยู่กันแบบเพื่อนๆสนุกสนาน เราดูดวงเป็นความบันเทิงนะครับ ศาสตร์ของไพ่ยิปซีนี่ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าเป็นการ์ดเกมชนิดหนึ่ง ซึ่งเราเป็นการดูดวงส่วนรวม คนเป็นล้านเป็นสิบล้านคนเนี่ย จะให้ดวงมันออกมาแม่นยำตรงกันเป็นไปไม่ได้ จนกว่าคุณจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะ เออ โอเคนะครับ เคลียร์สำหรับช่องทางหลักในการดูดวงส่วนตัวก็ ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางสำรอง Facebook Page Motto Creator ส่วน YouTube นี่ก็คอมเมนต์ก็ได้ตามปกติ โอเคครับผม หัวข้อวันนี้เนื้อคู่ของเราจะเป็นคนยังไง อ่า มีอาชีพอะไร อ่า เดี๋ยวไปเลือกการ์ดกันนะครับ จะมีการ์ดสามกองเช่นเคยก็ทำใจให้สบายๆนะ แล้วก็เลือกการ์ดที่รู้สึกถูกชะตาถูกใจที่สุดมา หนึ่ง สอง หรือสาม นะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลการทำนายกัน ทำใจให้สบายนะครับ เลือกการ์ดกองที่ชอบ หนึ่ง สอง หรือสาม แล้วเดี๋ยวไปดูผลกันจ้า ไป เอาละครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดกองที่หนึ่งนะครับ ก็ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนลักษณะยังไง ประกอบอาชีพอะไรอ่า หน้าไพ่ออกมา ชัดเจนเลยว่า เขาหรือเธอผู้นั้น ที่คุณเล็งอยู่ หรือเนื้อคู่ในอนาคตของคุณจะเป็นคนที่ บ้าพลัง <laughs> เป็นคนแข็งแรงแข็งแกร่งนะเออแข็งแรงแข็งแกร่ง ชอบมี activity มีกิจกรรมกลางแจ้ง outdoor อืม เป็นคนที่ชอบ ลุยๆอ่ะเป็นคนลุยๆรักการออกกำลังกาย สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาเนี่ยพวกอ่าก็จะเป็นแนวแนวของนักกีฬา อ่านักวิ่งนักปั่นจักรยานกีฬาอะไรก็แล้วแต่นักบาสนักบอลได้หมดแล้วก็ กลุ่มที่ใช้พลังงานสูงอาจจะเป็นบอดี้การ์ดก็ได้ บุคคลในเครื่องแบบบางอาชีพเช่นทหารตำรวจที่ต้องใช้กำลังก็เป็นไปได้เช่นกันแล้วก็อะไรอีกนะ อืมก่อสร้างเออก่อสร้าง คนที่ต้องยกของหนักคนที่ต้อง ขับรถใหญ่ๆ ขับรถบรรทุกหรือว่าจะเป็น ไซต์ก่อสร้างนี่เป็นก็ถือว่าเป็นงานที่ต้องใช้พละกำลังสูงเหมือนกัน ก็จะเป็นอาจจะเป็นคนในแวดวงก่อสร้างได้อย่างที่ว่าแล้วก็ นักกีฬาบอดี้การ์ดทหารตำรวจเออ เป็นอาชีพที่ใช้พลังงานสูงอ่ะใช้กำลังสูงเออต้องออกแรงเยอะๆนั่นแหละจะถูกโฉลกมากกับ กองที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งนี้นะแล้วก็ บุคลิกลักษณะของพวกเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ ใช้กำลังใช้พลังงานก็จริงแต่จะเป็นคนใจดีนะ สุภาพอ่อนโยน นอกเหนือเวลางานแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใจดีมากสงบเสงี่ยมมากแล้วก็มักจะเป็นคนพูดน้อย ขี้อายอ่า คุณอาจต้องเป็นคนชวนเป็นฝ่ายชวนเขาคุยก่อน อ่าเขาอาจจะคุยไม่เก่งเท่าไหร่ก็ แล้วแต่กรณีนะครับอาจจะไปเจอคนอัธยาศัยดีพูดเก่งก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะว่าอันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะครับอย่าลืมว่าไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะโอเคอย่าลืมอย่าลืม จะให้แม่นต้องดูส่วนตัว <laughs> อ๋อกองที่หนึ่งนี้ ภาพรวมก็ไม่มีอะไรน่าห่วง หน้าไพ่ยังไม่ได้บอกถึงว่าคุณจะได้สมหวังลงเอยกันไหม แต่ อย่าลืมว่าเราเน้นย้ำการดูหัวข้อนี้คือ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนยังไงลักษณะยังไงแล้วก็มีอาชีพอะไร นั่นหมายความว่าให้คุณสังเกตคนกลุ่มนี้เป็นพิเศษที่เข้ามาในชีวิตว่าเฮ้ย บุคลิกแบบนี้มีแนวโน้มน่าสนใจนะ เราสนใจเขาหรือเขาอาจจะสนใจเราไหมนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอให้จับตาดูเป็นพิเศษกับกลุ่มที่หนึ่งนี้กับ คนที่ action เยอะๆ ใช้พลังงานเยอะๆ ออกกำลังกายเยอะๆ ใช้พลังงานใช้แรงงานเยอะๆ นักกีฬาทหารตำรวจ บอดี้การ์ด อากู้ภัยก็ยังได้เลย แล้วก็อะไรอีกอะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นั่นแหละ เออ หลายๆอย่าง ไซต์ก่อสร้าง ทำงานรับเหมาก่อสร้าง ปีนป่าย เออ ช่าง ช่าง ช่างก็ได้นะ คนที่เป็นช่างต้องออกแรงเยอะๆ นี่ก็เกี่ยวก็ได้เหมือนกัน หลักๆคือ หลักๆก็คือเนื้อคู่ของกลุ่มที่หนึ่งนี้จะเป็นสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานสูง ใช้แรงงานสูง ใช้กำลังสูง อ่า แต่นิสัยลึกๆแล้ว เมื่อนอกเหนือเวลางานจะเป็นคนที่จิตใจดีโอบอ้อมอารี อ่อนโยน เหมือนเป็นคนละคนกับเวลางานเลยครับ เวลางานอาจจะดูดุดันก้าวร้าว อ่า บึกบึน ทรหดอดทน แต่นอกเวลางานนี่เขาอาจจะเป็นแมวเหมียวเชื่องเชื่อง <laughs> ออดอ้อนชอเลาะคุณได้เลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ เพื่อนๆกองที่หนึ่งนะครับ อืม อนาคตยังไม่รู้นะ หน้าไพ่ยังไม่ได้บอกอนาคตว่าจะสมหวังกันไหม ยังฟันธงให้ไม่ได้นะ จุดๆนี้ แต่เนื้อคู่ของคุณกองที่หนึ่งจะเป็นแนวนี้นะครับ พลังงานสูง บ้าพลัง ใจดี อ่อนโยน เผลอๆเลี้ยงแมวด้วย <laughs> โอเคครับ ขอให้โชคดีนะครับ กองที่หนึ่งครับผม ไปต่อกองที่สองกันเลยครับ อ้าวล่ะ มาถึงเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะครับ ในหัวข้อ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนลักษณะนิสัยใจคอยังไง อาประกอบอาชีพอะไรนะ ก็จะเป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง ดูกันเป็นความบันเทิงเป็น entertainment นะครับ เพราะว่าการดูดวงโดยกว้างเนี่ยจะให้ตรงกับทุกคนเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าหน้าไพ่มันจะบอกเองว่ามีแนวโน้มยังไง อ่า ใช้เป็นแนวทางชีวิตได้ในระดับหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ไพ่ขึ้นมาชัดเจนว่าโอเดส เนื้อคู่ของคุณ จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ก็ น่าจะเกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาล ทหาร ตำรวจ กู้ภัย หรืองานเสี่ยงภัยต่างๆ แม้แต่ เอาจริงๆเนี่ยนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้อำไม่ได้เล่นมุกนะ สัปเหร่อ คนที่เกี่ยวกับการจัดพิธีศพ อ่าคนจัดดอกไม้ จัดพวงหรีด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ธุรกิจสุขภาพ อืมร้านยาก็เกี่ยวข้องก็มีผล ธุรกิจสุขภาพความเป็นความตายมีผลหมดเลยนะ อืม เดทชัดมาก เดทในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไม่ดีนะ แต่เราดูหัวข้อเรื่องอาชีพลักษณะนิสัยอยู่ เดทมันเลยบอกถึง ความเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นอาชีพทำแนวแนวนี้แหละ หมอแพทย์พยาบาล ทหารตำรวจอาชีพเสี่ยงภัยกู้ภัยอะไรทำนองเนี้ยเออ รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์ของงานศพต่างๆด้วยอ่าผู้จัดดอกไม้สัปเหร่ออะไรก็แล้วแต่ว่าไป ตามนี้นะครับในเรื่องของอาชีพ นิสัยใจคอ นอกเวลางานแล้วเนื้อคู่ของคุณกลุ่มที่สองนี้ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าสำราญสักหน่อย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะค่อนข้างติดเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้เพราะว่า ในเวลางานเขาเครียดมากพอแล้วนะครับนอกเวลางานเขาก็สังสรรค์เต็มที่ตราบใดที่เขายังมีเรี่ยวแรงอยู่ยังไม่หลับไปซะก่อน ก็ต้องทำใจนะ เขาไม่ได้ทะเลถลายเพียงแต่ว่าเขาต้องการการผ่อนคลายต้องการการพักผ่อนเออนั่นแหละ แล้วก็ จิตใจดีครับจิตใจดีไม่ต้องห่วง โดยพื้นฐานของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย จะเป็นคนจิตใจโอบอ้อมอารีมีความอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยู่แล้วอ่าโดยอาชีพ แต่ด้วยงานที่หนักหนาสาหัสของเขาแล้วก็เสี่ยงภัยต้องเดินทางเยอะๆเนี่ย ก็ทำให้เขาต้องการการพักผ่อนที่มากเช่นกัน เขาอาจจะไม่มีเวลามาจี้จ้าหวานแหววกับคุณนะ เขาอาจจะต้องหมดเวลาไปกับการสังสรรค์ปาร์ตี้พักผ่อนกับเพื่อนฝูง กินดื่มคาราโอเกะร้องเพลงเต้นรำอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่นอนหลับอยู่กับบ้านอยู่กับห้องเงียบๆคนเดียวไม่สุงสิงใครก็เป็นไปได้ถ้าคุณเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองได้เจอคนแบบนี้ก็ขอให้เขาให้เข้าใจเขาด้วยนะครับอย่าไปตำหนิอย่าไปน้อยใจอย่าไปอะไรมากมายนะแล้วก็ อืม หัวข้อที่ดูเราดูแค่ว่า จะเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงประกอบอาชีพอะไร จะยังไม่ครอบคลุมถึงว่าจะสมหวังไหมไพ่ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้น เนื้อหาของกองที่สองนี้ก็จะ มีประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับว่า เขาจะเป็นคนที่ อยู่ในแวดวงของ ความเป็นความตายความเสี่ยงภัย แพทย์พยาบาลทหารตำรวจกู้ภัยอ่าธุรกิจงานศพร้านยาร้านขายยาธุรกิจสุขภาพอ่า แล้วก็จะเป็นคนที่รักพวกพ้องรักการปาร์ตี้รักการพักผ่อนสังสรรค์เพราะงานเขาเหนื่อยมากแล้ว นิสัยใจคอย้ำว่าเป็นคน friendly อบอ้อมอารีเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์น่ามีความช่วยเหลือมีความจิตอาสาอยู่ในตัวชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สบายใจได้ครับเขาหรือเธอกลุ่มนี้เป็นคนดีแน่นอน แต่จะได้เจอเมื่อไหร่เจอแล้วหรือยังจะได้สมหวังไหม เกินขอบเขตของไพ่ชุดนี้นะครับเอาไว้ดูกันในหัวข้อถัดไปนะ ก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆกองที่สองขอให้สบายใจได้ ถ้าเขาเป็นคู่ของเราสักวันต้องเจอแน่นอนครับแต่จะเจอแนวนี้แหละแนวที่ผมบอกนี่แหละโอเคนะครับกองที่สอง เดี๋ยวเราไปดูกองที่สามต่อกันเลยครับผมไป เอาล่ะ มาถึงเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามแล้วนะครับกับไพ่ยิปซีการดูดวงโดยรวมในหัวข้อ เนื้อคู่ของเราเนี่ยจะเป็นคนยังไงลักษณะยังไงประกอบอาชีพอะไรอ่า ก็จะเป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูเป็นความบันเทิงอย่าได้เอาไปตัดสินชีวิต เพราะว่าดวงโดยรวมเนี่ยมันเป็นภาพกว้างที่ไม่สามารถ ตรงเป๊ะกับทุกคนได้หรอกคนเป็นล้านล้านคนมันตรงทุกคนไม่ได้หรอกมันมีองค์ประกอบอื่นเยอะแยะขอให้ดูเป็นความบันเทิงนะครับย้ำเลยอย่าเอาไปตัดสินชีวิตอ่าถ้าอยากแม่นยำก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวแล้วก็แล้วกันติดต่อมาดูดวงส่วนตัวได้นะ อืม กองที่สามเลยนะเข้าเรื่องเลย เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนลักษณะนิสัยใจคอยังไงเป็นคนยังไงประกอบอาชีพอะไรอ่าฮ่าฮ่า คุณจะได้เจออาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่อ่า อ่า คนละลา ประกอบอาชีพอิสระ มีความติสสูงมากอืม อาชีพที่เกี่ยวข้องที่ผมนึกออกแนวแนวนี้ติสติส อาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่ก็ศิลปินตรงๆเลยจิตรกรนักวาดภาพนักประติมากรรมอะไรก็แล้วแต่นักดนตรีนักแต่งเพลง ช่างภาพ คนในวงการบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยแหละอาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่ติสทั้งนั้น ทำใจไว้ได้เลยกับคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอ หรือเจอแล้วก็แล้วแต่นะ ซึ่งหน้าไพ่จะยังมาบอกไม่ได้ว่าจะได้เจอหรือไม่จะได้สมหวังหรือไม่เพราะเกินขอบเขตขอบเขตที่เราดูวันนี้จะดูแค่ เนื้อคู่ของคุณเป็นคนลักษณะอย่างไรอาชีพอะไร สมหวังหรือไม่ไว้ดูคลิปถัดๆไปโอเค นะต่อต่อต่อ ก็ บุคลิกลักษณะของเขาก็จะเป็นคนที่ดูเหมือนวันๆไม่ทำอะไร ดูเหมือนเลื่อนลอยนะ ดูเหมือนไม่มีแก่นสาร แต่จริงๆในหัวเขาอะโปรเจกต์เต็มไปหมดเลย แล้วก็หลายบางอ่าบางคนเนี่ยมีหลายอาชีพในคนเดียวกันด้วย อาจจะเป็นนักดนตรีด้วย ถ่ายภาพด้วย เออ เฮ้ย มันเหมือนเล่าเลยว่ะ <laughs> เหมือนผมเลยว่ะ <laughs> นี่ติสติสนั่งอยู่นี่คนหนึ่งกองสามดูดูดูตัวอย่างติสไว้อาร์ตตัวพ่อนั่งอยู่นี่ อ่านิสัยใจคอนะ ก็จะค่อนข้าง อ่อนไหวง่ายตามภาษา อืม อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะอารมณ์สวิงได้เหมือนคุณผู้หญิงมีความอ่อนไหว ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะมันมีความแมนแมนหน่อย แต่ก็อ่อนไหวแบบผู้หญิง คือเอาแน่เอานอนไม่ได้อะเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ อ่า มีความเป็นพระจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงนะ แล้วก็ อืม ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เขาจะมีวิถีชีวิตวิถีการเดินทางชีวิตเส้นทางชีวิตของเขาเอง เขาเลือกทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาจะเกลียดมากกับการถูกออกคำสั่ง อืม แน่นอนเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนเหล่านี้ นอกจากจะมีความอาร์ตแล้ว อาชีพหลักๆเลยก็ฟรีแลนซ์ อ่า ฟรีแลนซ์ในสาขาต่างๆ เป็นเจ้านายตัวเอง รักอิสระไม่ขึ้นกับใคร ไม่มีเจ้านาย เป็นเจ้านายตัวเอง เน่ ซึ่งมันก็เข้าทางเลย ดนตรี ศิลปะ ทั้งหลายแหล่ทุกประเภทนะ แล้วก็ นักเขียนก็ได้ เออ มีความสุนทรีในใจ มีความละเมียดละไม นักกวี นักเขียน นักกลอน นักแต่งเพลงได้หมด อะไรที่เป็นบันเทิง ที่เป็นอิสระ เป็นงานศิลปะนี่ได้หมดทุกแขนงเลย อืม นักเต้นก็ยังได้ อืม มี energy มีพลังงานสูงนะ เออ เป็นมีความกระตือรือร้น ลักษณะนิสัยก็ มันจะไป ไปด้วยกันกับอาชีพของเขาเนี่ยแหละ เขาจะเป็นคนที่ รักอิสระมาก จนบางทีมันเหมือนเห็นแก่ตัวไปนิดนึง หรือว่าเอาแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ซึ่งคุณต้องเข้าใจเขาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเขามีความมุ่งมั่นว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นถูกต้อง แล้วก็ ยากที่ใครจะไปเปลี่ยนแปลงความคิดเขา ยากที่ใครจะไปตีกรอบชีวิตเขา หากเหตุผลคุณดีกว่า เขาถึงจะยอมรับ เออ เพราะว่าลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนมีเหตุผลนะ แต่เขาจะใช้อารมณ์นำเหตุผลเสมอ นี่คือปัญหาเล็กๆที่ต้องจูนเข้าหากัน ถ้าคุณเจอแล้ว หรือกำลังคบคนแบบนี้อยู่ อ่า แต่ถ้ายังไม่เจอ สักวันก็อาจจะได้เจอ เชื่อผมนะ เนื้อคู่เราเนี่ย ถ้าเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันนะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งถามว่าจะได้เจอไหม จะได้สมหวังไหม เพราะว่าเกินหัวข้อไพ่ หัวข้อที่ดูวันนี้คือ เนื้อคู่คุณเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง จะ อ่า ประกอบอาชีพอะไร อ่า ส่วนจะเจอไหม สมหวังไหม เดี๋ยวไว้ดูกันคลิปถัดๆไปนะ โอเค กองที่สามก็จะประมาณนี้ครับ คุณจะเจออินดี้ตัวพ่อตัวแม่ อาร์ตตัวพ่อตัวแม่ ติสตัวพ่อตัวแม่ รักอิสระสูงโลกส่วนตัวสูงปริ๊ด ถ้าคุณเข้าใจเขานะ ไม่ไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเขานี่ เขารักคุณหัวปักหัวปั๊มเลยแหละ เออ อยากได้อะไรตามใจมันไปเลย เออ อยากทำอะไรตามใจมัน อย่าไปขัดขวาง อย่าไปตีกรอบ อย่าไปสั่ง อย่าไปชี้นิ้ว อย่างนั้นอย่างนี้ อย่า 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 เขาอยากทำอะไรให้เขาทำไป ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เออ ให้เขาสำเร็จด้วยตัวเอง ให้เขาผิดพลาดด้วยตัวเองนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกองที่สามนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม <laughs> เจอติส เจอติส <laughs> ดีใจด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็จบแล้วล่ะสำหรับกองที่สามนะครับ โอเค แค่นี้แหละ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วกับทั้งสามกองก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ก็ย้ำอีกครั้ง ย้ำเสมอว่าการดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading เป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้าง อ่า เป็นการเสี่ยงทายเลือกกองไพ่ ซึ่งทุกคนสามารถดูได้ และมันไม่สามารถตรงกับทุกคนซึ่งเป็นล้านๆคนบนโลกนี้ได้นะ เออ อยากแม่นยำต้องมาดูดวงส่วนตัว ตามที่ผมได้ให้ที่ติดต่อไว้แล้ว ช่องทางติดต่อหลักก็คือ ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางสำรองก็คือ Facebook Page Motto Creator แล้วก็ส่วนคอมเมนต์ก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย อ่า นะ ค่าครูก็ตามสบายตามศรัทธาไม่ซีเรียสเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เลย ขอให้คุณมีความสุขก็พอใจ ผมก็พอใจละ เออ ถือว่ามาสนุกสนานพูดคุย แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ แชร์ความคิดเห็นกันนะ ดูให้เป็นบันเทิงครับผม ดูให้เป็นบันเทิงเป็น entertainment แล้วก็อย่าเอาไปชี้นำชีวิต อย่าจิตตก เออ อย่าซีเรียส ชีวิตใครดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งขึ้น ใครรู้สึกทดท้อทดท้อถอยตอนนี้ก็ ขอให้เชื่อว่ามันต้องดีขึ้นอีก สิ่งไม่ดีความเหนื่อยยากเนี่ยอยู่กับเราไม่นานหรอก ความสุขสบายก็อยู่กับเราไม่นาน ทุกอย่างมันจะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนเดี๋ยวดีเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวดีเดี๋ยวเหนื่อยนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ กับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ ชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กด dislike ได้ไม่ว่ากันไม่ซีเรียสเออเอาตามสบายเลยนะ แล้วก็ถูกใจก็แชร์ได้เออบอกต่อๆกันได้ สนใจอยากได้ความแม่นยำเพิ่มก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัว โอเคครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม เย้